สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องคุณย่า ยูทูป ค่ะ วันนี้พบเจอสิ่งสวยงามที่ที่ทำงานของลูกสาวนะคะ มาชมกันเลยค่ะ ผีเสื้อสีเหลืองมาเกาะกลุ่มกันอยู่ตรงนี้ค่ะ เวลาประมาณ 3 โมงเช้านะคะ แดดอ่อนๆค่ะ ผีเสื้อก็จะมารวมตัวกัน แต่ที่น่าแปลกใจก็คือเป็นสีเหลืองหมดเลยค่ะ บินว่อนไปมาแล้วก็มาเกาะกลุ่มกันใหม่ค่ะ เป็นภาพที่สวยงามมากค่ะ คุณย่าถ่ายคลิปตั้งนานนะคะ เขาก็ไม่แตกกระจายค่ะ แต่ไม่กล้าไปใกล้เขามากกลัวเขาจะ หายไปค่ะ อยากเก็บภาพนี้ไว้นานๆค่ะ มาชมความสวยงามพร้อมๆกันเลยค่ะ